เดย์กลับมาต่อสู้อีกครั้งทุกคนต่างโห่ร้องและส่งเสียงเชียร์ให้กับเขาการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆเฉิงเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบและได้คะแนนแรกไปก่อนส่วนเดย์ก็ตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งทั้งๆที่เขายังเจ็บขาด้วยความประมาททำให้เฉิงนั้นเริ่มจะสู้เดย์ไม่ได้เขาโดนเดย์สกัดล้มและต่อยไปที่หน้าหนึ่งครั้งเดย์ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งอาจารย์ลีเรียกตัวเฉิงไปเพื่อบอกว่าให้เขานั้นหักขาเดย์ได้เลยไม่ต้องแคร์ใครอีกแล้วเมื่อเฉิงกลับขึ้นมาเขาก็เล็งไปที่ขาที่เจ็บของเดย์ทันทีเดย์ล้มลงไปและเจ็บขามากตอนนี้คะแนนเป็นสองต่อสองทุกคนต่างส่งเสียงเชียร์ให้เดย์ลุกขึ้นมาเขาพยายามมากและเขาก็ลุกขึ้นมาจนได้การต่อสู้ในครั้งนี้ยังไม่จบลงในเมื่อขาเจ็บก็ใช้ขาข้างเดียวซะเลยเดย์ยืนและทรงตัวอยู่ได้เพียงขาแค่ข้างเดียวเขาจำวิธีการสะกดจิตงูเหมือนกับที่ผู้หญิงบนยอดเขาบ่อน้ำมังกรนั่นทำให้เฉิงเริ่มคล้อยตามเข้าไปสักพักหนึ่งและสุดท้ายเดย์ก็จบด้วยการตีลังกากลับหลังเตะไปที่หัวของเฉิงทำให้เดย์เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เฉิงเขามอบโล่รางวัลให้กับเดย์ด้วยตนเองด้วยความจริงใจเขาและพวกที่ลงฝึกอาจารย์ลีมาขอคารวะลุงฮันลุงฮันกับเดย์เดินออกไปจากสนามแข่งขันที่พวกเขานั้นได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ